ต่อกันอีกคลิปหนึ่งครับ กับภารกิจกู้ SK 140 คลิปที่แล้วก็ไปขุดด้านหลัง คลิปนี้เหมือนจะมาขุดข้างหน้าครับ ขออภัยในความไม่สะดวกครับผม เอาวิดน้ำก่อนครับ ระวังสายไฟเด้อพี่ เนี่ยนะ ตรงนี้ก็น่วมนะ ตรงเนี้ยเริ่มน่วมแล้ว ถ้าไม่มีต้นมะพร้าวนี่มีร่วงครับ เดินไปนู่นอีกแล้ว อ๋อ แกตักดินตรงนั้นมาตรงนี้นะ นี่ แกจะลงตรงนี้หรือเปล่า ตอนนี้ย้ายต้นมะพร้าวมาฝั่งนี้ครับ ย้ายดินมาด้วย แกน่าจะมาเปิดข้างหน้านี่แหละนะครับ เปิดหน้าแท็ก
เราไปตะโนจุมปูเวียหรือปองเวีย ตัดคันๆ ติดมาก่อน ลิงก่อน
อ๋อ
ไม่ผมตรงนี้กันค่ะ
โอ้จะถมตรงนี้แล้วก็เอาไม้รอง แล้วก็เอาไป ลุยไปเปิดหน้าแท็ก เอาอันนี้รองไม้แล้วครับโอ้แจ๋ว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 
แต่ว่ามัน
ขึ้นแน่นอนวันนี้ขึ้นแน่นอน
ช่องไหน
ฮะ
ยาวข้าวยาว
เสียดายยอดมันอ่ะตุ่มๆถ้าเอายอดมาขนขยะได้ขนขยะได้
ที่เขาบอก เราเยอะๆลงไปกินได้ เที่ยวเรียกร้อง
ขึ้นแต่เดียวนี้เลยนี่
เป็นนอ
ทำที่ยืนดีๆนี่เกาะมือกันขึ้นเดี๋ยวนี้เลยนี่ ยิ่งยาวยิ่งดี ใหญ่ยาวอ่ะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวอ่ะ คนขับไม่กินข้าวเลยบ่นี่กินยัง ไป แต่เนี่ยต้นมะพร้าวแถวนี้เยอะเลยเนี่ยดูอ่ะนี่ เพียบเลยนะ แต่เจ้าของเขาน่าจะ ไม่ให้มั้ง ต้องไปเอาไกลหน่อย โอ้เรียงได้สวยเรียงได้สวย เอาให้จบทีเดียว ฝนก็ยังตกนะครับพรำๆ เกี่ยวข้าวไม่ได้กันเลยครับช่วงนี้ ไม่รู้ว่าพายุอะไรเข้านะ ใบโบมันสีอะไรหรือเปล่าฮะ น่าจะสีอะไรสักอย่าง อ๋อ นี่ จานอ้วน ควบคุม control โดยจานอ้วนนะ อ๋อ นี่โรยด้วยดินนิดหน่อยครับ เพื่อความนิ่งครับ เพื่อความนิ่ง อ๋อ ไป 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 นี่เอา sprocket ไปก่อน ถูกต้อง ถูกต้อง นี่ เปิดตรงนี้ออกเลย ครับ ขึ้น
รถใหญ่ด้วย
ขึ้นแต่เดียวนี้แหละ
เจ๋งมากเลย เนี่ยทำแท่นดึงอย่างดีเลยอ่ะ
มีแท่นดึงตรงนี้แล้ว ขึ้นแน่นอน
หัวรถไม่ยุบเลยอ่ะโอ้โห ไม้กัน ต้นกันแบบนี้ ครับ เอาเลยครับเอาเลย ไปได้แนวไม้ใหม่แล้วแนวใหม่แล้ว น่าจะมารอข้างหน้านี่แหละครับ
เจอกันใหม่ครับ เปิดหน้าออกก่อนเตรียมดึงแล้วเนี่ย
แนว
แบบนี้ขึ้นแน่นอนถ้าเปิดหน้าตรงนี้ได้ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ บ๊ายบายครับ